พ่อเด็ดมะม่วงสดจากต้นเตะไปที่ถังขยะที่อยู่ไกล เห็นว่าไม่เข้า เขาเตะอีกลูกหนึ่ง ลูกชายมองดูทักษะการเตะของพ่อ อดไม่ได้ที่จะแสดงให้พ่อดูบ้าง เขาเตะ มะม่วงเข้าถังทันที ลูกชายก้มหน้าเดินอย่างเขินอาย เหมือนกำลังอวดทักษะการเตะของตัวเองอย่างเงียบๆ พ่อส่ายหัวแล้วยิ้มเล็กน้อย ทั้งหมดนี้อยู่ในแผนของเขา เห็นเขามองไปที่ไกลๆ แล้วเตะอีกครั้ง ครั้งนี้มะม่วงเข้าถังขยะที่อยู่ไกลกว่าเดิมอย่างแม่นยำ ลูกชายตกตะลึง ไม่คิดว่าพ่อที่ขาเป๋จะเป็นนักเตะฝีมือดี ในวันต่อมา พ่อเริ่มใช้มะม่วงฝึกลูกชาย การหยุดบอล การเดาะบอล การหมุนบอล แต่ไม่มีใครคาดคิด เด็กชายที่ต้องใช้มะม่วงฝึกทักษะการเตะบอลตั้งแต่เด็ก ในอนาคตจะเติบโตเป็นนักฟุตบอลระดับตำนาน และเป็นผู้เล่นคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ชนะฟุตบอลโลกสามครั้ง เขาคือ Pele ราชาฟุตบอล Pele เดิมทีเป็นชื่อเล่นที่คู่แข่งใช้เยาะเย้ยเขา แต่ไม่คาดคิดว่าเขาใช้ความสามารถเปลี่ยนชื่อเล่นให้กลายเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่ ในรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ทีมบราซิลในฐานะเจ้าภาพพ่ายแพ้ต่ออุรุกวัยในที่สุด แพ้การแข่งขันอย่างน่าเสียดาย คนทั้งประเทศตกอยู่ในความเศร้าโศก ภาพพ่อร้องไห้ทำให้ Pele ตอนเด็กเจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง เมื่อพ่อเดินออกจากร้านเหล้า Pele สัญญากับพ่อว่า ผมจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกให้บราซิล ผมสาบาน พ่อไม่ได้พูดอะไร เขารู้ดีว่ามันยากแค่ไหนที่จะทำให้เป็นจริง เพราะตอนหนุ่มเขาเคยเป็นนักฟุตบอล เขาได้รับบาดเจ็บจนพิการ ปัจจุบันทำได้แค่งานทำความสะอาดเพื่อหาเลี้ยงชีพ เบลลี่ที่เข้าใจอะไรมากขึ้นมักจะไปช่วยคนขัดรองเท้าข้างถนนเพื่อช่วยเหลือครอบครัว การเตะบอลเป็นวิธีเดียวที่เขาและเพื่อนๆใช้เพื่อความบันเทิง ซอยที่มีสภาพแวดล้อมที่ยุ่งเหยิงกลายเป็นสนามฟุตบอลของพวกเขา ทักษะการเล่นบอลของเบลลี่ก็เติบโตขึ้นในซอยแบบนี้ เมืองเล็กๆจะจัดการแข่งขันฟุตบอล เขาและเพื่อนๆรีบสมัครทันที ไม่มีชุดบอล ก็ใช้ผ้าปูที่นอนตัดเป็นชุด ไม่มีรองเท้าบอล ก็เล่นเท้าเปล่า แต่พวกเขาไม่เคยเตะฟุตบอลจริงๆมาก่อนเลย ก่อนหน้านี้เตะบอลที่ทำจากผ้าห่อเป็นลูกบอลนุ่มๆ เบลลี่เพิ่งสัมผัสบอลก็เตะออกไปไกล เพื่อนๆก็ลื่นล้มตามๆกัน ลูกฟุตบอลที่แข็งกระแทกหน้าอกเจ็บแสบ โชคดีที่ไม่นานพวกเขาก็ปรับตัวกับฟุตบอลจริงได้ ผ่านด่านต่างๆจนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ แต่ไม่มีใครดูการแข่งขันของพวกเขาเลย เสียงเชียร์ทั้งหมดมุ่งไปที่ทีมราชันที่เป็นทีมหลัก เมื่อเทียบกับพวกเขา ฝั่งของเบลลี่ก็ดูยากจนมาก ฝั่งตรงข้ามยังตั้งฉายาให้พวกเขา ทีมเท้าเปล่า ตอนนั้นเด็กอ้วนคิดวิธีหนึ่งขึ้นมาได้ คือไปขโมยถั่วลิสงของคนอื่นมาขาย แล้วก็ซื้อรองเท้ากีฬาของผู้ใหญ่เก่ามาหลายคู่ แต่รองเท้าที่ไม่พอดี กลับทำให้พวกเขาลำบากมาก วิ่งไม่กี่ก้าวก็ล้ม ไม่นานพวกเขาก็โดนยิงไปหกสิบ ยังโดนคู่แข่งเยาะเย้ยอย่างหนัก เบลลี่มองไปที่พ่อที่อยู่นอกสนาม นึกถึงคำพูดของพ่อ ถ้าอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพ ต้องยอมรับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เบลลี่ค่อยๆสงบลง เขาถอดรองเท้าคู่ใหญ่ทิ้ง กลับมาหาความรู้สึกของการเล่นบนถนนอีกครั้ง เขาพาบอลผ่านสามคน หยุดบอล เลี้ยงบอล กระดอนบอล ผู้ชมก็ถูกกระตุ้น ทุกคนลุกขึ้นยืน เมื่อเบลลี่เตะบอลเข้าประตูเบาๆ เพื่อนๆก็ถอดรองเท้ากันหมด ในสิบถัดไปนี้ การประสานงานระหว่างเพื่อนร่วมทีมดีขึ้นเรื่อยๆ คะแนนก็ค่อยๆใกล้เข้ามา ทีมราชาถูกพวกเขาหลอกจนหัวหมุน น่าเสียดายที่ในที่สุด พวกเขายังแพ้ไปด้วยคะแนนหกต่อห้า แม้จะแพ้ แต่ผู้ชมก็ถูกทักษะการเล่นบอลของเด็กหนุ่มคนนี้ทำให้ประทับใจ พวกเขาดูเหมือนจะเห็นอนาคตของบราซิลในตัวเบลลี่ แต่ยังไม่ทันได้ดีใจ เจ้าหนี้ถั่วลิสงก็มาหา พวกเขาหนีอย่างสุดชีวิต หลบเข้าไปในถ้ำริมแม่น้ำ แต่ฝนกลับตกหนักขึ้นอย่างกระทันหัน ถ้ำถูกน้ำพัดถล่ม เบลลี่หนีออกมาได้อย่างหวุดหวิด แต่เพื่อนกลับถูกฝังอยู่ในดิน เบลลี่รู้สึกผิดมาก โทษตัวเองที่ทำให้เพื่อนตาย จากนั้นก็ไม่อยากเตะบอลอีกเลย ทุกวันตามพ่อไปทำงานรับจ้างทั่วไป พ่อมองดูเบลลี่ที่เศร้าหมอง จึงเด็ดมะม่วงจากต้นมาเตะเป็นฟุตบอล มองดูพ่อที่กำลังโยนมะม่วง เบลลี่ในที่สุดก็ยิ้มออกมา เขารู้ว่าพ่ออยากให้เขารักษาความบริสุทธิ์ใจ ตั้งแต่นั้นมาพ่อก็เริ่มสอนเขาใช้มะม่วงฝึกเตะบอล มะม่วงดิบใช้ฝึกยิงประตู มะม่วงสุกใช้ฝึกทักษะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ห้าปีผ่านไปแล้ว เบลลี่เติบโตเป็นเด็กหนุ่ม และได้เรียนรู้ทักษะการเล่นบอลจากพ่อ แม่มองดูลูกชายที่รักฟุตบอล แอบติดต่อแมวมอง แมวมองเห็นเบลลี่แล้วก็ชอบทันที เชิญเขาเข้าร่วมทีมซานโตสที่ดีที่สุดในท้องถิ่น เบลลี่คิดว่าตัวเองจะก้าวหน้าไปได้อย่างราบรื่น แต่ความโหดร้ายของความจริงก็ทำให้เขาตกใจ แต่ความโหดร้ายของความจริงก็ทำให้เขาตกใจ ที่นี่เขาได้รับอนุญาตให้เล่นฟุตบอลแบบยุโรปเท่านั้น ในสายตาของโค้ช การเล่นบอลแบบของเขาถือว่าเป็นการเล่นที่ดูดีแต่ไม่มีประสิทธิภาพ เบลลี่เริ่มสงสัยในตัวเอง เขาไม่สามารถเล่นบอลได้อีกต่อไป แม้แต่การยิงจุดโทษธรรมดาก็ยังพลาด เปเล่รู้สึกหมดหนทาง เขาเก็บกระเป๋าและตัดสินใจแอบหนีไป โชคดีที่แมวมองเห็นเหตุการณ์นี้ เขาตามเปเล่มาจนถึงสถานีรถไฟ และเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจิงก้าให้เขาฟัง ในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก ชาวแอฟริกันที่ถูกกดขี่เพื่อความอยู่รอด พวกเขาได้สร้างการเต้นรำที่อยู่ระหว่างศิลปะการต่อสู้และศิลปะจิงก้า ต่อมาเนื่องจากการเลิกทาส ชาวบราซิลได้นำแก่นแท้ของจิงก้ามาผสมผสานกับฟุตบอล แต่ตั้งแต่การแพ้ในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ผู้คนโทษความล้มเหลวที่สไตล์การเล่นจิงก้า แมวมองบอกเปเล่ว่า คุณสามารถเลือกที่จะกล้าหาญและเผชิญหน้ากับตัวเอง กลับมาเป็นตัวของตัวเอง หรือจะขึ้นรถไฟขบวนถัดไป แล้วเสียใจไปตลอดชีวิต ด้วยเหตุนี้ เปเล่จึงเลือกที่จะอยู่ต่อ เขาต้องการใช้ทักษะจิงก้าพิสูจน์ตัวเอง เมื่อคิดถึงช่วงเวลาที่ฝึกซ้อม เขารู้สึกว่าความมั่นใจกลับมาอีกครั้ง กระโดดเบาๆ หยุดบอลด้วยหน้าอก รับบอลด้วยหลังเท้า เลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ โค้ชตะโกนอยู่ข้างสนาม ห้ามเขาใช้ทักษะการเล่นบอลใดๆ แต่ตอนนี้เปเล่ได้รวมตัวกับบอลเป็นหนึ่งเดียวแล้ว เลี้ยงบอลลอดขา หมุนตัว ยกบอล หมุนตัวกระโดด ยิงจักรยานอากาศ ทุกคนอ้าปากค้าง บอลพุ่งเข้ามุมตายอย่างสมบูรณ์แบบ โค้ชทำหน้าขรึมให้เขาผ่านไป เมื่อกี้นายเตะอะไรนะ เปเล่คิดว่าจะโดนด่า แต่ไม่คาดคิดว่าโค้ชกลับพูดว่า ทำอีกครั้ง ในการแข่งขันต่อไป เปเล่ปลดปล่อยตัวเองอย่างเต็มที่ สนามทั้งหมดกลายเป็นเวทีการแสดงส่วนตัวของเขา เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเขายิงได้ถึง สี่ ประตู หลังจากทักษะการเล่นบอลของเขาเปล่งประกายบนสนามหญ้า ไม่นานก็ได้เล่นจากทีมเยาวชนไปยังทีมเยาวชนรุ่นใหญ่ และจากทีมเยาวชนเข้าสู่ทีมอาชีพ การเต้นรำในฝันของเขาทำให้แฟนบอลคลั่งไคล้ อัจฉริยะวัย สิบหก ปีคนนี้ถูกเรียกตัวเข้าทีมชาติอย่างรวดเร็ว กลายเป็นนักเตะทีมชาติที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของบราซิล ตอนนี้ทีมชาติแบ่งออกเป็นสองฝ่ายใหญ่ ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่เรียนรู้เทคนิคฟุตบอลขั้นสูงของยุโรป อีกฝ่ายคือฝ่ายที่เป็นตัวแทนของฟุตบอลบราซิลแบบดั้งเดิม แต่ในเวลานี้โค้ชกลับเอนเอียงไปทางเทคนิคใหม่มากกว่า เขาไปหาเปเล่เป็นการส่วนตัว เตือนเขาว่าห้ามใช้เทคนิคฟุตบอลแบบดั้งเดิมอีก ยังคงเป็นคำพูดเดิม ผู้คนยังคงไม่มีความมั่นใจในเทคนิคแบบดั้งเดิม เปเล่รู้สึกสับสนอีกครั้ง ไม่สามารถเล่นแบบดั้งเดิมได้ จิตวิญญาณของเขาราวกับถูกดึงออกไป บนสนามเขากลายเป็นคนขี้กลัว แต่ในช่วงเวลาที่ลังเลนี้ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าอย่างรุนแรง เขากลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับทุกคน แต่ฟุตบอลโลกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว โค้ชจึงต้องพาเขาไปด้วย ในฐานะผู้เล่นสำรอง ตารางการแข่งขันของทีมบราซิลไม่เอื้ออำนวยเลย ผู้เล่นหลักสามคนได้รับบาดเจ็บต่อเนื่อง และไม่สามารถลงสนามได้ ไม่มีทางเลือกจึงต้องส่งเบลียที่ยังไม่หายดีลงสนาม แต่เขากลับตื่นเต้นจนคลื่นไส้ไม่หยุด ครั้งแรกที่ขึ้นเวทีการแข่งขันใหญ่เผชิญหน้ากับผู้ชมหลายหมื่นคน สมองของเบลียว่างเปล่า เริ่มเกม เขาเกือบถูกคู่แข่งที่แข็งแกร่งชนล้ม ทั้งเกมเขาเหมือนเดินละเมอ โชคดีที่เพื่อนร่วมทีมช่วยได้ดี พวกเขาชนะการแข่งขัน รอบรองชนะเลิศเจอกับฝรั่งเศส เขาทำผิดพลาดในการเลี้ยงบอลตลอดเวลา ถูกคู่แข่งแย่งบอลไป พ่อของเขาดูทีวีและเป็นห่วงเขา เขารู้ว่าลูกชายขาดความมั่นใจในตอนนี้ ในช่วงพักครึ่ง เบลียที่สับสนลังเล เขาไปหาเพื่อนที่หายจากอาการบาดเจ็บที่เท้าแล้ว หวังว่าเขาจะสามารถลงสนามแทนตัวเองได้ แต่เพื่อนร่วมทีมที่เคยล้อเลียนเขากลับพูดว่า วันนั้นที่เบารู คุณพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่ามันไหลเวียนอยู่ในเลือดของเรา จิตวิญญาณของเรนกา มันสวยงามจริงๆ และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการในตอนนี้ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้น ภายใต้การให้กำลังใจจากสายตาที่มั่นคงของเพื่อนร่วมทีม เปเล่เริ่มตื่นตัว การตีลังกาแบบแมงป่องที่งดงาม การหลบหลีกที่คล่องแคล่ว การเลี้ยงบอลผ่านคู่ต่อสู้ที่เบาสบาย จากนั้น การยิงวอลเล่ที่ทรงพลัง คนในบ้านเกิดต่างตื่นเต้นกันหมด ผู้ชมในสนามไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง แต่การแสดงของเปเล่เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เขาแสดงทักษะการเล่นบอลอย่างต่อเนื่อง ทำให้คู่ต่อสู้ไม่สามารถตอบโต้ได้เลย ยิงเข้าติดต่อกันสามประตู ทำแฮตทริกสำเร็จ นำทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลกได้สำเร็จ แต่ต่อไปพวกเขาต้องเผชิญกับทีมเจ้าภาพสวีเดนที่เหนือกว่าพวกเขาในทุกด้าน ในงานแถลงข่าว โค้ชทีมสวีเดนยังเยาะเย้ย ทีมบราซิลเป็นกลุ่มคนพิการ นับรายชื่อผู้เล่นที่มีความพิการทีละคน ทุกคนรู้สึกท้อแท้จากการโจมตีเช่นนี้ เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมกลับมามีขวัญกำลังใจอีกครั้ง เปเล่เสนอ ให้ทุกคนเดาะบอลไปที่ประภาคารริมทะเลสาบ ห้ามให้บอลตกพื้น วิธีนี้ได้ผลจริงๆ ทุกคนมีความกระตือรือร้นขึ้นมา จากห้องอาหารไปถึงห้องครัว แล้วมาถึงล็อบบี้ของโรงแรม แม้แต่แขกที่คุ้นหน้าก็ยังตกใจ เปเล่ปลุกขวัญกำลังใจของเพื่อนร่วมทีมได้สำเร็จ โค้ชเห็นฉากนี้แล้วรู้สึกประทับใจมาก เขาบอกทุกคนว่า ลืมเทคนิคและกลยุทธ์ทั้งหมดที่เคยมีมา แสดงความเป็นบราซิลที่แท้จริงของเราออกมา ให้คนทั้งโลกได้เห็นการแข่งขันที่น่าตื่นเต้น เสียงเชียร์ของแฟนบอล ห้าหมื่น คนในสนาม ท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอล ห้าหมื่น คนในสนาม การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศเริ่มขึ้นแล้ว คู่แข่งให้ความสนใจเปเล่ตั้งแต่เริ่มเกม พวกเขามีเป้าหมายชัดเจน คือการหยุดการแสดงเดี่ยวของเขา เมื่อเผชิญหน้ากับยักษ์ใหญ่จากยุโรปเหนือ ชาวบราซิลรับมือได้ยาก เพียงแค่สี่นาทีแรกก็ถูกยิงประตูเข้าไปหนึ่งลูก ชาวยุโรปส่งเสียงเชียร์ทั่วสนาม พวกเขามั่นใจแล้วว่าถ้วยเรเม่จะเป็นของพวกเขา เปเล่เงยหน้ามองไปยังมุมหนึ่งของที่นั่งผู้ชม นั่นคือชาวบราซิลไม่กี่คนที่มาถึงสนาม มองดูสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังของพวกเขา จิตวิญญาณการต่อสู้ของเปเล่ถูกจุดขึ้นทันที เขาต้องการพิสูจน์เสน่ห์ของจินก้าให้โลกเห็น เลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งแบบรุ้ง เลี้ยงบอลแบบจักรยานอากาศ เขาเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นหลายคนด้วยตัวคนเดียว ผู้ชมทุกคนลุกขึ้นยืน จากนั้นก็ประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมอย่างชาญฉลาด ยิงหลอกแล้วส่งจริง ลูกบอลเข้าประตูตามเสียง ชาวบราซิลทุกคนต่างตื่นเต้นในขณะนี้ ภายใต้การนำของ Pele ทีมบราซิลตื่นตัวอย่างเต็มที่ ทุกคนมีสายตาที่มั่นคงและเต็มไปด้วยความมั่นใจ แสดงท่าเต้นจินก้าอย่างเต็มที่ในสนามหญ้า แนวรับของทีมสวีเดนถูกทีมแซมบ้าทำลายจนมีช่องโหว่ ต่อไปคือประตูที่สาม ประตูที่สี่ ชาวบราซิลทุกคนจากความบ้าคลั่งในตอนแรก หลังจากนั้นก็เริ่มสงบลงทีละน้อย จนถึงที่สุดก็เต็มไปด้วยน้ำตาและเพลิดเพลินกับชัยชนะที่กำลังจะมาถึง ชาวยุโรปที่ยิงโสในที่เกิดเหตุก็ถูกทำให้ยอมรับอย่างสิ้นเชิง ลุกขึ้นปรบมือให้กับทีมบราซิล ด้วยการโหม่งของ Pele ที่เข้าประตู คะแนนถูกล็อกไว้ที่ ห้าต่อสอง ทีมบราซิลเอาชนะสวีเดนที่แข็งแกร่ง Pele วัย สิบเจ็ด ปีนำบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกครั้งแรก จากนั้นยุคของราชาฟุตบอล Pele ก็เริ่มขึ้น ในเวลาที่ไม่มีใครเชื่อในตัวคุณ คุณเชื่อในตัวเองและคว้าชัยชนะ นี่แหละคือเส้นทางสู่การเป็นฮีโร่